สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ นะสวัสดีในวันที่ลมหนาวนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 5:44 น.นะคะ ท้องฟ้าก็กำลังสว่าง ต้อนรับวันใหม่ นะคะเมื่อวานวันที่1วันนี้วันที่2นะคะ เมื่อวานใครเป็นผู้โชคดีบ้างเอ่ยนะคะ ก็เห็นเขาลงข่าวกันนะคะมีผู้โชคดีนะคะ1ท่านนะคะถูก24ล้านเลยนะคะคนเดียวนะ เห็นเพิ่นบอกว่าขอมาทุกครั้งยังไม่เคยถูก นะคะแล้วก็เขาบอกว่ามาถึงรอบนี้เป็นของเขาแล้ว นะคะก็ FC ทุกท่านนะคะที่ เขาเรียกว่า ความหวังนะคะของการซื้อลอตเตอรี่ที่จะถูกรางวัลที่1นั้นเราก็ต้องมีความหวังใช่ไหมคะ นะคะบางคนซื้อไปเรื่อยๆนะคะ 4-5 ใบนะคะก็ลุ้นกันทุกงวดเลยนะคะจ้ะนะแอนก็ซื้อเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ถูกนะคะค่ะไม่ถูกนะคะก็รอคิวนะคะรอคิวนะเมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักทีเนาะนะคะ ก็ถ้าถึงคิวเราก็ ชีวิตเราก็จะได้ดีขึ้นนะคะจ้ะนะคะ ชีวิตเราก็จะได้ เขาเรียกว่ามีความสุขนะ กับการมี เงินนะคะในบัญชีนะคะ นะเขาเรียกว่าไม่ ไว้ยามใช้จ่ายยามแก่ชรานะวันที่เราเกษียณอายุนะคะค่ะก็รอนะ รอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายภูตผีวิญญาณทั้งหลายนะคะเปิดทางนะคะ ค่ะแล้วก็ให้เราได้โชคดีเนาะ นะเช้านี้นะคะ เมื่อวานก็มีการเกี่ยวข้าวเมื่อวานก็มีการเกี่ยวข้าวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ภาพอาจจะ มือบัวนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า ยังเช้าอยู่นะคะยังไม่สว่างนะคะ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะคะ เมื่อวานก็ รถเกี่ยวข้าวมาเนาะนะตอนนี้ก็กลายเป็นทุ่งนาโล่งเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้สว่างอีกนิดนึงนะคะแอดแอนก็จะพา FC ไปดูบรรยากาศในวันที่ ไม่มีข้าวแล้วนะคะเมื่อวานก็ เกี่ยวเสร็จรถก็ไปเทนะทุกคน ก็ตลกตะลึงกันนะไม่ว่าจะเป็นป้าไม่ว่าจะเป็นพวกเราเองก็ฮะ หมดแล้วเหรอข้าวเหลือได้แค่นี้นะอะไรเงี้ยคือแบบคิดว่าโอ้มันจะได้เยอะอะไรเงี้ย นะคะ คือคิดว่ามันจะได้เยอะเพราะว่า ซื้อที่ตากข้าวมาใหญ่มากนะปูแบบใหญ่มากเลยอลังการนะพอข้าวลงมาได้ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ ก็พากันแบบ เสือก็ต้องรีบเดินไปดูว่าในรถนั้นน่ะ มีข้าวเหลืออยู่หรือเปล่าในรถนะคะค่ะ นะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะก็ลุ้นกันแอนก็ลุ้นว่าจะได้ประมาณ15กระสอบนะคะ15กระสอบเนาะนะคะ นะ บรรยากาศยามเช้าหลังบ้านนะคะ นี่นะคะท้ายทุ่งนะคะโอ้บรรยากาศดีมากเลย FC ว้าวผักประดาก็จะได้กินแล้ว ผักประดาเริ่มโตแล้วนะคะ FC นี่มองไปก็มีแต่ทุ่งนาแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้มาลักผักประดาหรือเปล่าเนาะนะคะ ประดาบอกเก็บ ไปกินนะเพราะว่า มันสูงแล้วนะคะ FC มันโตแล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บไปไว้ที่ครัวกลางนะเพราะว่า เผื่อแอดมินเขากินนะแอดมินก็ชอบกินผัก เมื่อวานเก็บไปก็ไปให้ แอดไม่ได้กินนะ FC นะเก็บไปที่ครัวกลาง นะเพราะว่า ให้เพื่อนๆกินนะคะตัวเองไม่ได้กิน นะเพราะว่าเห็นย่าชอบกินนะเสือก็ชอบกิน แล้วก็ แอดมินแอนก็ชอบกินนะคะผักนี้นะ เดี๋ยวแอนต้องรอกินผักนี้นะเพราะว่าผักนี้แล้วมันมีขมๆนิดๆนะ โอ้ กินสวยๆทั่วไป ของ ปลอดสารนะคะ ปุ๋ยขี้วัวขี้คอกเรานี่แหละนะคะ FC นะถ้าไว้นานก็จะแก่ แล้วมันจะกินไม่อร่อย นะคะเดี๋ยวไปไว้ที่ครัวนะคะ นี่ นะมาลักผักประดาแล้ว มาลักผักประดาไปที่ครัว นี่นะคะแค่นี้ก็โอเคนะคะ เอาไปไว้ที่ครัวนะให้เพื่อนๆกินนะคะส่วนมากแอนไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินนะคะเพราะว่าป้าดาบอกว่า เก็บผักไปกินเด้อนะคะนี่นะคะ เก็บผักไปกินเด้อ นะ ว้าว อากาศหนาวนะคะทุกคนกัน ไป พาทุกคนชุ่ม บรรยากาศท้ายทุ่งลมเย็นสบายมากเลยนะคะท่านผู้ชม ลมเย็นสบายสบาย ว้าว ทุ่งนาที่เคยมีข้าว ตอนนี้ก็กลายเป็นทุ่งนาที่ เขาเรียกว่าเป็นท้ายทุ่งแล้วเอ้า เราจะได้มองเห็นบ้านป้าแถวบ้านแล้วตอนนี้ Good morning คนหลังบ้าน นู่นนะคะโอ้เราก็เห็นคนท้ายบ้านแล้วตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าๆ ในวันที่ เราไม่มีข้าวแล้วนะคะ FC ว้าวบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะ นี่ค่ะทุกคน ไม่มีข้าว ว้าวสดชื่นสดชื่นสดชื่นนะคะ นี่พาทุกคนมาดู ทุ่งนา ตอนนี้กลายเป็นทุ่งนาไปแล้ว หญ้าก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ ยังไม่เอาไปยังไม่ได้ไปดูเครื่องเลย นะคะเอาเครื่องตัดหญ้าไปทิ้งไว้ ให้ช่างซ่อม ไปทิ้งไว้ช่างซ่อมนะคะอุ้ย นี่ไง ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ป๊าด มันแก่แล้ว ดูทุกคน มันแก่จนมันบวมแล้วเนี่ย นะดาด้าไม่อยู่ ผักขึ้นเต็มเลยนี่นะคะ อ่ะ ถั่วฝักยาว นะ เมื่อคืนก็ลุ้นนะคะว่าฝนจะตกไหม นะถ้าตกมาก็ พากันไปหุบข้าว ว้าย ใช้บวบไหมเนี่ย FC ใช้บวบไหมเดี๋ยวไปดูสิ ทำไมคุ้นๆจังเลย ทำไมคุ้นๆจังเลยบวบ ว้าว เอ้า เน่าแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืองแล้ว โอ้โหมันแก่แล้วเนี่ย โอ้ดาด้าไม่มาเก็บเลย นะดาด้าไม่มาเก็บเลยนะโอ้ยมันเหลืองแล้วนั่น นะบวบเหลืองแล้ว เอ้าได้ยินเสียงย่าชิ ย่า Good morning โอ้ยโครงการหลังบ้านย่าชิเริ่มขึ้นแล้ว โอ้ย สรุปแล้วย่าไม่ต้องปั่นใช่ไหมเนี่ยจะปลูกผักเนี่ย โอ้ยนี่แหละของดีเลยนี่
มันเป็นแต่ว่า
เออ นะคะ
มันเป็นต้ม
เออนะ ยาก็เริ่มสำรวจพื้นที่แล้วตอนนี้
ดูมันเป็นต้มแบบ ถ้าเราไม่ปั่นมันก็ไม่ได้ต้องปั่น้
ให มืดมาปั่นให้แม่แป๊บแป๊บนึง
ต้องให้มือมาปั่นให้
เอ
ตรงแบบนี้มัน
อย่าทำไม่ได้หรอก ย่าปลูกไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นน่ะ
ปลูกไม่ได้มันเป็นหลุมเป็นอะไรไม่ต้องปั่นก่อน
ใช่ใช่ต้องปั่นก่อน เพราะว่าเมื่อวานดูแล้วนะย่าน่าจะปลูกไม่ได้แล้ว
ปลูกไม่ได้เราต้องปั่น
เพราะว่าย่าอาชีพมีโครงการปลูกผักหลังบ้าน นะคะเดี๋ยวจะซื้อผัก
มันมาไถ
เดี๋ยวซื้อเมล็ดผักมาให้ย่า ปลูก
เพราะว่ามันเป็นโคลนตม
เออนะผักบุ้งกวางตุ้ง
แต่ว่าเราก็
นะคะ นี่นะคะ FC โครงการบ้านนะคะหลังจากที่เกี่ยวข้าวออกไปแล้วนะคะ ว่าบรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ว้าววันนี้บุญเหลือบุญรอดมี ไม่ต้องไปเกี่ยวไม่ต้องไปผูกที่ไหนไกลเลยนะปลูกแถวนี้ เนาะย่าเนาะ บุญเหลือบุญรอดผูกแถวนี้เลยนี่
วันนี้จะเอาลงนี่แหละ
เออ นี่ตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ยตรงนี้เหมาะเลยนี่ก็หญ้านะจ้ะ ทางนี้ก็มีหญ้านี่ นะคะที่กินของบุญเหลือบุญรอดมีเต็มพื้นที่แล้วตอนนี้ นะคะก็เอาวัวมาปล่อยเนาะนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีอะนะขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ นะ <coughs> ถึงแม้เราจะมีเรื่อง นะคะเกิดขึ้นนะคะแต่เราก็ ขอใช้ชีวิตนะให้ มีความสุขนะคะจ้ะนะคะนะ เก็บไว้ด้านในข้างในขอยิ้มแย้ม <laughs> นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะจะมีบางคนเท่านั้นที่รู้นะคะ นะจะมีบางคนเท่านั้นที่รู้นะคะจ้ะนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่อง แอน เฟมิลี่ ด้วยนะคะแล้วก็ นะอย่าลืมอุดหนุนนะคะ ลุงป้าปลาร้านัวด้วยนะคะ FC เนาะนะคะเสื้อองค์พ่อปู่นะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ